จับตานักลงทุนต่างชาติเตรียมทบทวนการลงทุนในไทย หากการเมืองไทยยังไม่มั่นคง ช่วง Stock Focus วิเคราะห์ทิศทางตลาดทุนไทยโค้งสุดท้ายก่อนการเลือกตั้ง เจาะลึกเหตุผลที่ทำให้ตลาดอสังหาริมทรัพย์ไทยซบเซาในช่วงเวลานี้เซเลบริตี้คนดังร่วมเดินแบบในงานเปิดตัวแบรนด์นาฬิกาหรูจากสวิตเซอร์แลนด์
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะพบกันเช่นเคยนะคะในรายการเจาะข่าวเล่าความกับดิฉันอวัสดาปกมนตรีค่ะ เราพบกันเป็นประจำอย่างนี้นะคะ ทุกวันอาทิตย์เวลา 14 นาฬิกาโดยประมาณทาง TNN 24 ค่ะ สัปดาห์หน้าจะถึงวันเลือกตั้ง 3 กรกฎาคมแล้วนะคะ เป็นที่คาดกันว่าถ้าหากผลการเลือกตั้งออกมาราบรื่น บรรดาเงินลงทุนจากต่างชาติ ซึ่งโยกหายไปจากประเทศไทยในระยะเวลาที่ผ่านมาต่อเนื่องหลายสัปดาห์ คือลดการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงลงจำนวนมากเลยของต่างชาติเนี่ยนะคะ น่าจะไหลกลับมาได้ถ้าหากว่าการเมืองไม่มีปัญหา แต่ยังไงก็ตามค่ะ หลายคนยังกังวลว่าการเมืองนั้นจะราบรื่นจริงหรือไม่ ความชุลมุนต่างๆ จะลดหายลงไปหรือเปล่า และต่างชาติจะกลับมาเมื่อไหร่ วันนี้เรามาคุยเรื่องนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะค่ะ
สวัสดีครับ
หลังวันที่ 3 กรกฎาคมที่การเลือกตั้งผ่านไปแล้วนี่ต่างชาติจะหอบเงินลงทุนกลับมาจริงไหมคะอาจารย์
ก็มีความเป็นไปได้สูงครับเพราะว่าเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
ความไม่ค่อยชัดเจนทางการเมืองก็ทำให้หลายคนชะลอไป เห็นว่ามีเงินทุนเคลื่อนย้ายเนี่ยก็ผันผวนพอสมควรในการ
ค่ะ
ที่เคลื่อนย้ายออกไปจากตลาดทุน ตลาดพันธบัตรก็มีบ้างแต่คงมีจากสาเหตุอื่นด้วยนะครับที่มีเงินทุนเคลื่อนย้ายระยะนี้ก็คือยุโรปเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่มีปัญหามากอย่างกรณีประเทศกรีกเนี่ย
ค่ะ
มีฐานะการเงินที่งอนแง่นแล้วก็อาจชำระหนี้ไม่ได้แล้วอาจจะทำให้มีปัญหาลุกลามไปได้ทำให้หลายประเทศเนี่ยชะลอการลงทุนแล้วก็เคลื่อนย้ายเงินไปมาพอสมควร
อืม ค่ะ
นะครับและอาจจะคาดหมายว่าจะลุกลามไปสู่ประเทศอื่นๆด้วยในกลุ่มยุโรปตอนใต้
ค่ะ
อิตาลีสเปนซึ่งก็หนักอยู่แล้วเวลานี้โปรตุเกสนะครับและอาจจะมีผลต่อความผันผวนในการเงินทั่วโลกได้ถ้าคนเชื่ออย่างนี้ก็ทุกคนระวังก็มักจะหยุดนิ่งแล้วก็รอดูเหตุการณ์สักระยะหนึ่งประการที่2เนี่ยความชัดเจนทางการเมืองคงต้องรออีกระยะหนึ่งนะครับว่าจะเป็นเช่นไรแล้วก็กระบวนการตราบใดที่หากกระบวนการของเราเป็นไปตามระบบประชาธิปไตยนะครับผมคิดว่าก็คงได้รับการยอมรับและคงกลับมาจากการลงทุนได้อีก
ค่ะ
ประการที่สำคัญอีกข้อหนึ่งคือการท่องเที่ยวเนี่ยผมคิดว่าน่า จะดีขึ้นในระยะต่อไปเนื่องจากเศรษฐกิจโลก
ค่ะ
ในบริเวณเอเชียของเราเนี่ยก็มีการเติบโตสูงนะครับประเทศจีนอินเดียและอาเซียนเองก็เติบโตประมาณถึง 4.5% นะครับแล้วก็อินโดนีเซียก็เติบโตถึง
อืม
7% กว่า นั้นก็จะเห็นว่าการท่องเที่ยวน่าจะกลับคืนมาได้อย่างดี ภาคส่งออกของเรายังดีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังหนุนเครื่องจักรสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของเราเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับการส่งออกก็ยังดีอยู่มากนะครับ ภาคผลเกษตรกรรมพืชผลราคาพืชผลก็ดีนะครับเพราะฉะนั้นก็เรายังได้รับอานิสงส์จากสิ่งเหล่านี้ โครงการในโครงการของรัฐบาลที่จะออกมาในอนาคตก็จะชัดเจนขึ้นเมื่อรัฐบาลใหม่มาเนี่ย
อืม คือทุกพรรคนี้มันออกแนวประชานิยมกันหมดเพราะฉะนั้นไม่น่าหนีกันเยอะหรือยังไงคะอาจารย์ในเรื่อง
ความชัดเจน ก็ ไม่ไอ้นั่นเป็นเรื่องของการตอบสนองและบรรเทาความเดือดร้อน
ค่ะ
ของประชาชนในระดับหนึ่ง แต่ว่าคงต้องมีโครงการสำหรับพื้นฐานในการแก้ไขปัญหารากฐานของเราเช่นปัญหาความยากจน
ค่ะ อืม
จะเพิ่มรายได้ประชาชนยังไงต้องสามารถสร้างรายได้ยังไงก็ต้องมีความรู้ความสามารถมีทักษะมีอาชีพมีโอกาส
ค่ะ อืม
มีความรู้มี skill มีอะไรต่างๆที่จะทำมาอาชีพได้ขึ้น
ค่ะ
ความยากจนก็จะเบาลงเองนะครับความเหลื่อมล้ำก็ต้องแก้ไขพร้อมกันเพื่อให้คนมีโอกาสเท่าเทียมกัน ปัญหาเรื่องความไม่สามารถของคนไทยในการแข่งขันประเทศอื่นก็จะสำคัญขึ้นเนื่องจากว่าสังคมจะรวมเป็นอาเซียนเดียวกันใน3
ค่ะ
ปีข้างหน้าแล้วงั้นความเก่งของคนเราก็ต้องสู้คนอื่นได้ด้วยนะครับไม่งั้นเขาก็มาหางานประเทศไทยแทน
อืม
รวมไปถึงเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆก็ต้องลงทุนไปเพื่อทำให้เกิดการฟื้นตัวและเป็นการทำให้เรามีความสามารถมากขึ้นในระยะยาว
ค่ะ
นะครับสุดท้ายก็คงเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำให้เกิดความมั่นใจในโครงสร้างภาษีโครงสร้างต่างๆนี้ต้องแข่งขันกันด้วยและก็ต้อง
อืม
แก้ไขหลายเรื่องที่เป็นอุปสรรคหลายอย่างเช่นระเบียบกฎเกณฑ์กติกาซึ่งยัง ล้าหลังอยู่หลายข้อนะครับก็คงจะดีขึ้นในระยะต่อไปครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าหลังการเลือกตั้งและฟอร์มรัฐบาลเสร็จเป็นรูปเป็นร่าง
ครับ
ก็มีโอกาสที่ต่างชาติจะกลับมา
ครับ ความต่อเนื่องความชัดเจนโครงการต่างก็คงจะมีคนเดินหน้าก็คงจะทำให้คนกลับมาพิจารณาทบทวนแล้วก็อาจจะกลับมาลงทุนต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะก็ตอนนี้รอกันก่อนนิดนึงนะคะเอาละค่ะต้องขอบพระคุณอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะต้องไปดูในเรื่องของตลาดทุนบ้างนะคะการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะเหงาๆไปนิดนึงเดี๋ยวมาคุยกับคุณณัฐวุฒิค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถามว่าหลัง3กรกฎาคมนี้จะเป็นยังไงหลัง3กรกฎาคมเนี่ยฟันธงว่าขึ้น
ขึ้นแน่นอนเพราะฉะนั้นตอนนี้รีบเก็บเลย
นะฮะ ครับ ผมคิดว่าเป็นโอกาสนะฮะในช่วงจังหวะที่ซึมๆอยู่อย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
ก็ตั้งแต่ไป กู้สินเชื่อของ SME Bank มาก็ทำให้กิจการรู้สึกว่าดีขึ้นกว่าเก่าเยอะครับ ก็ได้สินค้าหลาย ๆ อย่าง คือเราได้ไปซื้อสินค้ามาหลาย ๆ อย่าง ได้มากักมาตุนไว้ได้หลายอย่าง คือเรามีทุนหมุนเวียนพอที่กิจการเราอยู่ได้ครับ ก็ต้องขอขอบคุณธนาคาร SME Bank นะครับที่ได้ให้เงินกู้กับ เรานะครับ ธุรกิจของเราเป็นธุรกิจขนาดเล็ก แต่พอได้เงินจาก SME Bank แล้วเราก็สามารถจะขยับขยายให้ธุรกิจของเรานั้นได้เจริญเติบโตขึ้นมาพอสมควรครับ
ถ้าท่านต้องการเงินทุนเพื่อขยายกิจการหรือเสริมสภาพคล่องทางธุรกิจ มั่นใจบริการสินเชื่อรายย่อยกับเรา ติดต่อขอคำปรึกษาได้ที่ SME Bank ทุกสาขาทั่วประเทศครับ
ด้วยประสบการณ์กว่า 80 ปีในการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าพรีเมียมระดับโลก Fisher & Paykel ยังพัฒนาเทคโนโลยีด้านการใช้งานการประหยัดพลังงานรวมถึงดีไซน์ที่ทันสมัย พร้อมเปิดโชว์รูมใหม่เพื่อให้ได้ไปสัมผัสความโดดเด่นที่สามารถตอบโจทย์ได้กับทุกไลฟ์สไตล์ที่ Crystal Design Center Phase 2 เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา วิเคราะห์ข่าวร้อน ทันโลกเศรษฐกิจ เจาะลึกทุกเรื่องที่ทุกคนพูดถึง ทุกข่าวสังคม และความเคลื่อนไหวของบุคคลชั้นนำที่คุณไม่ควรพลาด ใน Social News Plus ที่นี่ที่เดียว ในรายการเจาะข่าวเล่าความกับอวัสดาปกมนตรี ทุกวันอาทิตย์เวลา 14 นาฬิกาทาง TNN 24